นี่แบบนี้นะ นึกถึงคนเป็นเบาหวานเลยก็เลยอยากจะถามคำถามว่า คนที่เป็นช่างที่บ้านนะพอดีว่าเขาอะฉีดอินซูลินกินยาเบาหวานอยู่อย่างเงี้ยตลอดอย่างเงี้ย แต่พอสายๆเขาจะเริ่มมีอาการแบบสั่นๆอะเหมือนขาดพลังงานอะแล้วก็เขาตรวจในเลือดแล้วคือน้ำตาลต่ำขยายความหน่อยว่ามันคือยังไงคะมันแปลว่าอะไร
ก็คือเขาเอาน้ำตาลไปใช้ไม่ได้พอขาดพลังงานมันก็ตัวสั่น คือคนปกติเวลาเรากินข้าวหรือเรากินน้ำตาลเนี่ยสุดท้ายทั้งข้าว กินข้าวเจ้าข้าวเหนียวอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งกินขนมกินชากินอะไรที่มันมีน้ำตาลกินเนี่ยอย่างเงี้ย สุดท้ายร่างกายเราจะได้น้ำตาล และน้ำตาลเนี่ยจะเอาไปใช้ไม่ได้ต่อเมื่อ จะต้อง มีสิ่งที่เรียกว่าอินซูลินอินซูลินคือโปรตีนชนิดหนึ่งที่ถูกผลิตมาจากตับอ่อน มันจะไปจับเอาน้ำตาลเนี่ยส่งเข้าไปยังเซลล์ ถ้าร่างกายของผู้ใดมีอินซูลินไม่เพียงพอต่อให้เรากินน้ำตาลเยอะ ก็เอาน้ำตาลไปใช้ไม่ได้หรือเอาไปใช้ได้น้อยเพราะจำนวนน้ำตาลเนี่ย มีเท่านี้แต่อินซูลินมีแค่นี้ ส่วนต่างตรงนี้จะเป็นน้ำตาลที่ไม่สามารถเอาไปใช้ได้ถ้าท่านผู้ชมเป็นคนที่เป็นเบาหวานตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆ นะครับเรื่องราวต่อไปนี้กำลังจะตอบว่าพอดีมีช่างคนหนึ่งอยู่ที่บ้านนะครับก็เป็นช่างปูกระเบื้องช่างเลิงนั่นเองที่แทงสนุกกับผมเนี่ย ช่างคนนี้นะครับเขามีอาการเป็นเบาหวานแล้วก็ไปฉีดอินซูลินมานะครับอาจารย์เฟิร์นสงสัยว่าทำไมเขาทำงานสักพักหนึ่งเขาจะสั่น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 มือสั่นสั่น ทั้งทั้งที่เขาเนี่ย กินน้ำตาลก็เอาไปใช้ไม่ได้ทำไมมือสั่นก็เนี่ยคำตอบมันอยู่ในคำถามนั่นแหละ เพราะว่าตัวของคนเนี้ย พอเขาเป็นอาการร่างกายเขาไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เหมือนเดิม อินซูลินที่ผลิตในตับอ่อนมันผลิตได้น้อยหมอก็ถึงฉีดเข้าไปเพิ่ม ซึ่งเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ นะครับถามว่าทำไมหมอต้องใส่อินซูลินเข้าไปเพิ่มเพราะว่าอินซูลินเนี่ยทำหน้าที่ในการจับน้ำตาล ดันเข้าไปในเซลล์ ที่เขากินข้าวกินขนมต่างๆเนี่ยเขาเอาน้ำตาลเข้าไปเอาแป้งเข้าไป แต่น้ำตาลเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในเซลล์ได้เพราะว่าร่างกายเขาไม่มีไกด์ ไม่มีไกด์พาเข้าไปไกด์ชื่ออินซูลิน แต่นี่หมอก็เลยฉีดอินซูลินเข้าไป แต่ทีนี้อาการของกรณีของคนที่มือสั่นอะไรสั่นเนี่ยคือพลังงานไม่พอไงหยิบจับอะไรคนเป็นช่างเนี่ย เวลาเขาทำงานยกหินยกค้อนอะไรต่างๆต้องใช้แรงเยอะ พอพลังงานไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าเขาใช้มากแต่ว่าน้ำตาลนี่เขากินข้าวหนึ่งจานเนี่ยมันเอาไปใช้ได้ไม่ถึงหนึ่งจานอาจจะใช้ได้แค่ครึ่งจาน แต่เขาใช้แรงเยอะ พลังงานเริ่มหมดมันก็สั่น นะครับเนี่ยเป็นกลไกแบบนี้แต่คือตับอ่อนของคนปกติเนี่ยสมมติผลิตได้หนึ่งร้อยแต่ของอาจารย์เลิงเนี่ยอาจจะผลิตได้แค่ประมาณสักยี่สิบ พอผลิตได้ยี่สิบเนี่ยต่อให้เขากินข้าวกินน้ำตาลหนึ่งร้อยเนี่ยก็เอาน้ำตาลไปใช้ได้แค่ยี่สิบ ที่เหลืออีกแปดสิบเนี่ยเอาไปใช้ไม่ได้ อันนี้พอเขาออกแรงมากกว่าคนทำงานธรรมดาเนี่ย เขาน้ำตาลที่ยี่สิบเนี่ยก็หมด พอน้ำตาลหมดมือก็เลยสั่น
แต่ทำไมตรวจเลือดแล้วทำไมถึงน้ำตาลต่ำแทนที่น้ำตาลควรจะสูงปะเพราะว่าเอาไปใช้ไม่ได้
ที่มันต่ำที่มันต่ำเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขาไปกินยาลดกรดน้ำตาล หมอเนี่ยจะให้ยาลดน้ำตาล แต่ว่าการสั่นเนี่ย มันไม่ได้วัดที่ว่าน้ำตาลในเลือดแต่มันต้องวัดที่น้ำตาลเข้าเซลล์ น้ำตาลเข้าไปในเซลล์ได้เท่าไหร่ก็มีแรงเท่านั้นน้ำตาลจะถูกเปลี่ยนเป็นความร้อนเฟิร์น สร้างพลังงานให้เซลล์แต่อาจารย์เลิงไม่สามารถเอาน้ำตาลเข้าไปในเซลล์ได้
แล้วน้ำตาลมันไปอยู่ไหนอะ
น้ำตาลก็เวลาเขากินเข้าไปปุ๊บร่างกายเขาเนี่ยนะครับก็จะมีตัวที่หมอให้กินยาตัวนี้ยาตัวนี้ก็จะไปจับน้ำตาลแต่ยาตัวนี้มันไม่ใช่อินซูลินจริง มันเป็นอินซูลินที่เป็นสังเคราะห์ขึ้นมามันไม่สามารถจะจับน้ำตาลเข้าไปได้ดีเท่ากับอินซูลินจริงๆก็กวาดทิ้ง
นั่นแหละแล้วมันเอาน้ำตาลไปไหนอะคะ กวาดทิ้งทางฉี่ทางอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ขับถ่ายออกมา
อืม
พอขาดพลังงานพลังงานไม่พอก็สั่นแต่ว่าแต่คนเป็นเบาหวานเลยต่อให้คนอย่างเราเนี่ยถ้าเราออกแรงเราทำงานทำงานทำงานแล้วเราพักผ่อนไม่เพียงพอเรากินไม่เพียงพอเราก็เหนื่อยเราก็สั่น
อืมโอเคเข้าใจละขอบคุณครับ